การเชื่อมต่อการคมนาคมของคนกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครได้เชื่อมต่อการขนส่งมวลชน ในโครงการล้อ ราง เรือ โดยพัฒนาจุดเชื่อมต่อจากระบบเรือโดยสารสู่ระบบรางรถไฟฟ้า บี ที เอส เรือที่วิ่งผ่านคลองภาษีเจริญ จะวิ่งจากท่าประตูน้ำภาษีเจริญ ผ่าน บี ที เอส บางหว้า และสิ้นสุดที่เพชรเกษม หกสิบเก้า กรุงเทพมหานครได้น้อมนำแนวพระราชดำริ เรื่องการแก้ปัญหาจราจร โดยการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนเครือข่าย ล้อ ราง เรือ เพื่อลดปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืน